เอาขอบคุณนะครับ สวยขยี้ใจสมสารสองเพลง มอบให้พี่น้องชาวมุกดาหารทุกคนครับ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
โอ้โห่ มางามแถวบาดนี้
งามบ่ข่อยขยี้ใจเจ้าได้บ่
งาม กอดเนี่ย
โอ้ยมันเป็นสิได้ผัวนายกติกูบ่
<laughs> ตบมืออะไรพี่น้องเอ้ย
มาดาม จ้าพี่จ๋าจุ๊บจุ๊บ
โอ้ยบักข้าวยังนี่
เออบักเป้าน้ำหอม
ข้าวห่าว เอา
โอ้ยบ่มี
ว่ากันไป
บ่มีจักพันเต็มลูกพี่
เอาลาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ
จ้าไปจ้าพี่
เบิ่งทีมงานหัวใจเกินร้อยต่อไปครับ สวัสดีครับ
จ้าไปแล้วนั่นสิละผัวข่อยอย่าถืออย่าท่าเด้อผัวข่อยแล้วเป็นคนมากมวนตัว
กูมาป้อง
มวนสุบ้านเวทีลำสิ่งเราก็ขึ้นอยู่บ้าน
กูออกป้องหลัง
ฮะ
กูออกป้องทางหลังกูไม่อยากออกป้องทางหน้า
เป็นหยัง
กูอยากกูต่ำเล่า
เฮ้ยมึงต่ำเล่าไปแล้วมึงจะเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอเด้อ
อีปอบ
เราไม่ได้เฒ่าได้เรามีหัวใจเป็นวัยรุ่นสิตายเด้อนั่น
มึงมาหูจักนักร้องน้ำของแท้ทีนี่
เอานักร้องน้ำแบบไหน
น้ำหนานักดนตรีไปเลยแหมพูนตกผู้มัน
นี่จะได้จะว่าให้ผัวกูแท้
เหลียวเบิ้ง เหลียวเบิ้งมาดนักร้องกูว่าซุ่มขี่จักรยานไปหาเก็บเงินคือจังซุ่มอาบังแหม
อีห่ามึงมึงมาโทษผัวกูโทษนะกูตีเล่นเพราะท่านผัวกูพุ่น
นั่นเห็นบ่
กูบ่เงินผู้ร้องเลยกูเงินซุ่มมาเต้นใส่นี่
ซุ่มหางเคียงกับเต้นไปได้เสื้อโอ้ยกูกำลังหนาวหนาวอยู่ก็เลยห่อนวือวือขึ้นเฮ้ยมาพูดมันโน้ล้มมือแต่แนวสิเบิงเนาะอ้าวขอเสียงคนที่ยังไม่มีคู่หน่อยเร็วสมน้ำหนาเนี่ยผู้ให้หลายอ่ะบ่สวยนั่นดิ
ป่านเจ้าของงามมีหามึงขอเสียงคนบ่อาบน้ำด้วยจ้าหมอลำกับบ่อาบคือกันจะได้แจ้งเอารถน้ำมาเปิดให้มุข่อยอาบอยู่กลางเดินไปจะไปอาบเนาะแต่อาบอยู่ในห้องน้ำก็สิล่มสิตายอยู่โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องไส้ล่ะ
มาจากดงหลวงบนตอนนี้
มาจากดงหลวงน้องไส้น้องนางเอกสาวยาหยี
สมพมันจอยคือกันแหละแม่เนาะทุกจอยนี่พอดีพอดีได้โต้งงามหนาว
เป็นยัง
สั้นสายตายขึ้นไปพอดีสมมติวันอยู่ซื่อๆอยู่
อืม
เอาเจ้าหนาวปกติคือห่มหอดผ้าห่มหนาวคักติผู้ข่อยก็ว่าหนาวก็พออยู่อยู่ขอเสียงคนมาท่านในเงินดิจิตอลนะจ้า เอาคือสัวแท้ สั่งหยังอยู่ก็บ่เฮ็ดเอา เขาก็ได้เบิดบ้านเบิดเมียงแล้ว พอได้เดี๋ยวมูเจ้ารวยโหดวะ ซุ่มแจกกับแจกแม่มันอะไรบุ ได้ว่าคู่กันก็ได้โอ้ยขอบคุณครับไอทิดแอมโอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
้ ฮ่าฮ่าฮ่า เออเออเข้าไปแล้วเร็ว โอ้ยกูหนาวตรง ผู้ใดบ่ท่านได้เงินดิจิตอลบ่ต้องเสียใจ ซุ่มได้ก่อนเฮามันใส่เบิดแล้ว
เอาไปใส่อีหยัง
เขาก็สิไปใส่หนีค่าเลขเป็นสันตัว แต่ว่าทางมุกดาหารนี่เขาเจ้าบ่ค่อยอันเอาไปซื้อเลขซื้อเบอร์ดอกเขาเจ้าเป็นคนหูผู้ดีรัฐบาลแจกให้ปุ๊บเขาเจ้าก็ไปกระตุ้นเศรษฐกิจซอยรัฐบาล
กระตุ้นแบบใดอ่ะ
ไปเล่นไพ่แข้งเด้ แม่นแท้ละจุ่ม เล่นไหลได้ก็ใช้แต่ละห้าบาท ปวดดากถิ่มซื่อๆได้เงินมาน่ะซื้อเบียร์สู้กินกูบถีบเซ้ย ก็ได้สนใจแล้วส่งเสียกับบ่เงินแล้วบ่เป็นเงินกูเงินอยู่อิงเพิ่นว่า <laughs> ผู้ไหนไปตรง
กูสิไปได้ยังไงหนาคุณว่าจูนก็ระบบ
เอาคู่บางสั่ง
มันว่าหนากูว่าตรงปกสแกนหนาบ่
ก็ต้องเอาดอกคาถือเลขเอาพุ่น
อืม
พี่ดีเสียกุโลด
เออกูติเสียมึงอยู่เป็นจังไดมาพ่อหน้าพ่อตากันถามข้าวถามข้าวกันสะก่อนอยู่ดีสำบายบ่
โอ้ยสบายดีอยู่ขายของในทุกมือนี่
อืม
ปกตินี่ขั้นสมพักเขาไปขายในตลาดมุกดาหารเนี่ย
โอ้
ขายดี ดี
เอาว่างอาทิตย์ว่าหันมึงขันมาสู้กูกินมันเสียไปได้แก
แซ่บอยู่บอก
เออ
เอ้ยแซ่บ
เป็นอย่างก็ว่าขันมาสู้กินอีกแน่
ขั้นบ่ได้ดอกปวดตีน เจ็บเจ็บ
ที่นี่ว่าตตีก็เขียวดีเนาะ
เจ็บอีหลี คนละคันเศร้าปวดตีนวันนี้สิขั้นมาสู้กินไหม
สัมพ่อมันนัวไห้นัวขาด
คนว่าจะไม่ได้กินโปรตีนกู แซ่บโยนบอก
แซ่บ
เออแซ่บแล้วจะขั้นมาสู้กินอีกไหม
อืม
ขายของแล้วก็เปิดธุรกิจอยู่ในมุกดาหารนี่ล่ะแต่ว่าหันขายบ่ดี
เออ
บ่ดีเป็นน้ำเศรษฐกิจบ่จากตรง
เอา
คนบ่ค่อยอุดหนุนบ่ค่อยซื้อเลยแหมก็เลยมาหาหมู่หาพวกนี่ล่ะซื้อซอยในเด้ออุดหนุนกันแน่
ที่เป็น มันไม่ยากหรอกในฐานะเขาเป็นหมู่พวกเพื่อนฝูงกันหมู่พวกค้าขายอย่างเขาต้องอุดหนุนจุนเจือซอยเหลือกัน
นั่นแล้ว
แต่ว่ากูอยากจะทราบว่ามึงขายอย่าง
ขายโล่งศพ ซื้อแน่ พี่ปุ๊ก
อีผีโจกกระหมองมึง
ได้หยัง
ผู้ใดสิมามันตายมึงได้ขายสุมือสุเวียนปันเนี่ยกูถามมึงแน่
เอาจักแล้ว
แนวอยากแนวกินมึงเป็นอย่างเขาบ่หาขาย
เอากูเฮ็ดบ่แซ่บ
โอ้ย
ที่นี่แม่นอกคันเฮ็ดแซ่บกูก็เฮ็ดขายตัวซื้อแน่ช่วงนี้มีโปรโมชั่น
โปรโมชั่นแบบใด
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อ๋อ
หายใจไม่ออกบอกแจ็คกี้นะตุ้ง
มันบ่ยากดอกเดี๋ยวที่ซื้ออยู่
เอออุดหนุนตะเนาะ
เอออีกจักสี่สิบห้าสิบปีสักก่อน
เอาก็โดนแท้
ว่าท่านอยากตายแม้ช่วงนี้ก็สยาที่โกโหที่กามไปสักก่อน
แต่ว่าขายโล่งดีได้ตรง
ดีแบบใด
เอาคันเมื่อไรอากาศสีร้อนๆกูเข้าไปนอนเนี่ยเสียบปลั๊กเข้าไปนอนเล่นเย็นสวยสวย เลือดเลือด
โรแมนติกดีให้
ธรรมดาล่ะมึงเป็นจังไดสบายดีบ่
ก็สบายได้อยู่ของยากน้ำหลาน
ใส่หล่ะ
นี่ได้หลานกูนี่ดิ
เอาลูกไป
ลูกลูกไส้
เอาตี
เออเมียมันป่าเบลผัวไหม
บุ๋ย
ก็เลยมาถิ่มลูกไว้กูเลี้ยงกูก็เลยมีหลาน
ตี
กูในนี้ในไทยมุกดาหารเขาเจ้าว่ากันว่าสมัยนี้เด็กน้อยสี่กันผู้เฒ่ามีลูก มันละแมงความเพิ่นอีหลี
แม่นอีหลี
เบิ่ง
เอาหลาน
มันได้ยินพ่อใหญ่อันนั้นร้องเพลงว่ามันสลบสลายว่าท่าน หลานกูเหย้าเลย
มันซื้อวางไหนล่ะหลานมึง
ซื้อว่าบักบอย
เอาซื้อบักบอยอีหลี
เออ
ให้กูหยอกหลานมึงแน่
ยอมก็คณะมันมวน
ไปจังไหนบอยเอ้ยบอยบอย บักห้ากินข้องมึงเบิกเงินกับอะไร
นี่เนาะ
กินเฮ็ดตะไคร้กูกินจนปวดขาก็ยัง โคตรโคตรจะน้อคันมือใดเมียมาลำน้ำนั่นยิ้มปุยปุย มีความสุขสะอุกสะอุยนอนกอดกอดกันกับเมียอยู่เทิงรถ คันมือใดเมียบ่มาให้ปังปังให้เด็กน้อย โคตรพ่อก็จะผัวเอียนผัวเอียน
ว้าย อีปอบมึงว่าเป็นบอยนั่นว่าเป็นบอยสิริชัย
เอาบอยได้กับ
อันนี้บอยหลานกูนี่แหมบอยหลานย่าได้นี่
อ๋อเหรอ
เออ
แค่เดี๋ยวกูเห็นมันหูดังปึ้งปึ้งคือกันก็บอยสิริชัย
ปอบปอบเนี่ยก็ไปหู้ดังปุ๊กหนาใหญ่ๆคือเขาเนี่ยก็ได้
เอาตรง
เป็นยัง
แต้มเพื่อนหลานมึงเต็มตีเขามันปวดเหี่ยว
เอาว่าแม่หลานกูปวดเหี่ยวติข้าจะนอน
จังเลยเอามันเหี่ยว
คนชิงลูกเหี่ยวๆหลานกูปวดเหี่ยวอีหลีแจก
คันมันปวดเหี่ยวหำสิแข็งดอกเล็กน้อย
แข็งตัว
มึงยังไง ปุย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 ปวดเหี่ยว โอ้ ย เหี่ยวแล้วสิหำปั๊บปั๊บปั๊บ
ศูนย์ศูนย์จ้า
ที่ห้าศูนย์ศูนย์มันออกแล้ว อันนี้หนึ่งอันนี้แปดตัวนี้ โอ้ยใครหำหลานมั้งแม่ มันขึ้นไว้บอกสีดาเทละตรง ปาดเลยจักเดือนแล้ว
สองเดือน
เอาสองเดือนคือไงแท้
ขนาดสองเดือนกับซ้ำนี่ส่วนสองปีสิซ้ำไหนมึงคืนบ้างเอาลูก กูยังคือเดียว กูยังขึ้นอย่างน้ำหลานกูอยู่เลยมันใหญ่เป็นบ้าวขึ้นสิบเก้าปียี่สิบปีมันจะไปพาดไว้ใส่เลยนี่
ก็นั่นแล้วเอาป้าดเวลาเสื่องกันใช่ไหมได้ใช้ถุงหูหิวพุตี
อีหากูเชื่อว่ามึงฟังมันได้เสียได้แมวมัน
แมวอย่าง
ตั้งแต่ก่อนกูสิได้พอบักนี่เด้อ
เออ
เขามาหามกูแห่อยู่แถวมุกดาหารนี่ตัว
โอ้มึงได้ผัวอยู่โซนทางนี้
ได้ผัวอยู่แถวนี้
ตี
เออบังกูจะบอกสู้ฟังมันได้แนวมันนี่หัวแดงนี่นี่หัวแดงแดงง่ายๆบานเพอเวอร์นี่
แต่แนวทางไหน
มันได้แนวทั้งตำบลหน้าสีนวลได้นี่
ล่ำมันเด้
แล้วมันมาหาเงาจะตำบลศรีบุญเลี้ยง
ใครหำยังไงดิ
ให้หำในยุทธตลาดอินโดจีน
เวิร์ดมันจะสะอ่อนแต่น้ำบอยบอยบอยมาเต็มกำดีเทละบอยบักห้าตาเดียวบักห้า
ทราบอีปอบร้านกูจะเป็นนิว
มันนี้แกบอกบอยมันคุยไง
เศร้านี้หลานกูยังนอนบ่อิ่มไปหลาไปนอนมันหนาว
คุยแมวอย่างวันเสาสะพานไทยเล่า
หลานนอนบ่อิ่มไปนอนซะก่อนลูกไปนอนไป
จอกว่าได้เอาไปร่อนจ้อย
นอนอิ่มได้ไหมสิพาขึ้นไปผู้มโนลม
มันเป็นอย่างตรง
ตื่นค่อยหลานปักปอบนี่ก็เกิดมาค่อยใหญ่อุบาทอุปโลเฮ้ยบอยหลานย่า
แน่ถ้าจะไปจับไปบายมันมานี่ให้ถามแน่
ถามยัง
ถ้าจะได้จะสิขายของดีจะได้แนะนำแน่
หาเฮ็ดบุญ
เอาบุญอยุ่ใส่
คุณก็อยู่วันตีปอบ
เอากันบุญอยุ่วัดหมามานอนเฝ้าอยู่หันบ่ได้หลายก็เฮาติดตรง
มันไม่ได้เกี่ยวกับหมูกับหมากับกากับไก่อย่างทั้งสิ้น
พ่อ
มันขึ้นอยู่กับจิตใจของคนเฮาที่เสียมันเข้าใจบ่
พากูเห็นได้เด้อ
เออกูสิพาพี่เอาทำไมอีแมวคำเขาไปใส่
ผู้ใด
อีหวึงเด้
อ้ายอีนั่นบ่เขาวัดเขาว่าจากเทีย
เอาจะได้วางสั้น
กูเห็นมันไปวัดอยู่เทียหนึ่ง
เป็นหยัง
ต้มไข่ไปสองหน่วยตำแก้วไปเต็มถ้วยกลับขึ้นมาเต็มกระตามีกี่
ไว้เพราะว่าเป็นจะได้ครับแท้
อ้ายมึงสังเกตบ้างบ่
สังเกตอีหยัง
พระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามาอยู่วัดเฮาองค์ไหนองค์ไหนอยู่บ่พ่อพรรษาจักองค์
เป็นอย่างจะได้วางสั้น
กะอีหวึงมันมักพระ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะมาเป็นจะมาคือไทยมุกดาหารแท้
ไอ้นั่นล่ะ
อีหลีเนี่ย
เดินตื่นเที่ยงขึ้นมาจากหลับจากนอนซื้อซอยจุไปส่งกุดนั่นกุดนี้
อุ้ยมึงจะได้ลูก
ก็รู้จะไหนกูก็ไปน้ำมัน
อีปอบมันมีลูกมีผัวว่ากูถามเนี่ย
นี่ อีนี่มันเป็นคนกินผัว
อุ้ย
ได้ผัวไหนตายผัวนั้น
อุ้ยเพราะว่าเป็นตาย่านแท้
ผัวตายมาท่านพ่อสองหมื่นเอาผัวไปทันทีเลย
อุ้ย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 
เป็นแต่อยากอายคนเองล่าสุดได้ผัวเด็กน้อย
อุ้ยมาแล้ว
มาโพดมาโพดแท้เว้าขวนคนเลยมันเศร้าหนาวอยู่สิ
อันฮะข่อยบ่ได้เว้าเด้ใหญ่
ฮะ
อีโต้งมันเว้าพื้นเจ้าทุกข่อยฟัง
บ่
ข่อยว่าอย่าเว้าอย่าเว้าปานใดมันก็เว้าทุกข่อยฟังมันเว้าให้เจ้าไปแต่เจ้าเครียดคือหยังนี่เด้นี่ที
บ่
จะได้จังว่าเจ้าน่ะเป็นกะลีเฒ่าใกล้สิตายแล้วบ่อยู่สมเฒ่าหาเซิงหาสีอ้อมบ้านพะนะเห็นบ่ว่าซั่นบักมันมาขึ้นร้องเพลงนั่นกับผัวมันเด้พะนะพะนะ
หลาย <laughs> มันบ่ได้เว้าขวนกู
ไม่หยังสั่น
มันแม่นอีหลี ทำไมกูเมื่อนี่เอาผัวอย่าเอาเป็นตัวเป็นตนอยู่เป็นโสดมันจังดี
เป็นหยัง
อยู่เป็นโสดมันดีสีไผก็ได้นะ สีทหารนี่มันเจ็บมันปวด
เหรอ
สีตำรวจมันแห้งแสบแห้งมันแต่ว่าสีกำนันขั้นกบผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวนี้เด็กน้อยวัยรุ่นที่ซุ่มหาซุ่มเต็มเงี้ยนกูอาญาอาญา
มันไปหยัง
มันว่ากูขี้สูดหอม
เอียงที่สุดหอม
หีหอม
ไม่ต้องไปทั่วไหน
มึงกูอยากบอกเป็นซุปเปอร์ไทยบ่
กูจ้า
นั่นล่ะมึงขึ้นมานอนน้ำกู <laughs> หาเทีย
โอป้าพระเอกเบนสุภาชัยผู้ละล้อหนาคือบอยศิริชัยเนี่ยไปนอนน้ำเจ้าเซิงเจ้าหาเทีย
อ่า มันลุกไปเหี่ยว
จังสี่กับมาคุยบ่คืออีโตงนี่
อ่ะ
อีโตงนี่ได้ผัวเฒ่า ผัวมันเฒ่ากินแต่เหล้าเมาแต่ยากินเหล้าขาวสูบยาบ้ากับเด็กน้อย
บ่
เอ้าเอ้าเอ้าอยู่ที่นี่กูจะไม่กูจะไม่ปากมึงทั้งสองเดี๋ยวกูจะบอกให้เด้อ
เนี่ย
มึงจะสามารถใส่ลายป้ายสีผัวกูเด้อ
ว่าได้ว่าเด้อ
ผัวกูเป็นคนหูผู้ดีเหรอว่ากินยาบ่สูบเด้อกูจะบอกให้
ใหญ่
เป็นหยัง
ผัวมา
ผัวมากไหนผัวกูไปนอนหน้า
มาแล้วค่ะ
มึงจะมาหาใส่ลายวะเด้อ
ที่รักจ้าไม่มีใครจะซื่อสัตย์เหมือนเธออีกแล้ว เราจะเจอน้องนาเยี่ยมหน่อยสิ
ขนาดกูยองแล้ว
ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานๆ
จังสิแล้วตื่นเช้าขึ้นมามากินแต่เราเขาบ่แดกยังบ่เลี้ยงมันแดกกับบ่เขาเราก็บ่ถือนอนน้ำเฮาโตตะขาผักกูอยู่รวยรวยอยู่หมาสี่แม่มันใช่ไหมกูคิดผิดคักซะ
เมื่อแล้ว ขอเมียอีกก่อน
นั่นนั่น นั่น
โอ้ยหลานมาเปลี่ยนกันกับตา
เจ้าเจ้าเจ้าจะสไปกวนหลานหลานนอนหนีแม่บ้าน
เออขอขอขอเงินซื้อเรา
มึงสิมาขออย่างสิมาขออย่ากลับขึ้นแม่บ้านสะก่อนไปเอาอยู่เงี้ยจะฝ่ามากวนกูกูเฮ็ดบุญสะก่อน
เฮ้ยมาแล้วก็ให้ตัว
อย่าจะฝ่ามากวนกูให้กูเฮ็ดบุญสะก่อน
เออเฮ็ดกันจัง
จิตใจกูรักปลอดโปร่ง
เฮ็ดกันจังแย่แล้วมา
บอกลับขึ้นไปถ่ากูอยู่เงี้ยพาเขาจะว่าไปตายห้าตายหงมันทั้งไหนจะเป็นนานมากไอ้มากขาด จะมาไปปากเป็นหีเป็นว่ามวนว่าแม่ได้เอาผัวมุจะไปเป็นคือผัวมุข่อยว่าว่าอายุ มนก่อนเจ้าขามาตายยังก็สวยแท้ ตื่นเช้าขึ้นมาบ่มีเวียกมีงานยังหาคอยกินลองคองลองคองเฮี้ยนนั่นเฮี้ยนนี่เย็ดไม่มัน
ไม่ออกเจ้าว่าไผ
ไหวผัวไม่ได้ไหวพระ จะสมัครสารแน่ปะนั้น
มามามา
ไปไปถ่ากูจะเบิ่นไปจะฝ่ามากวนกูหันหน้าไปทางพุ่น หันหน้าไปทางพุ่นแล้วกูเฮ็ดบุญซะก่อน บอกผัวจ้าไม่ได้บอกพระ
เอามาเถิน
ไปถ่ากูอยู่เงี้ยนให้กูใส่บาตรซะก่อนอย่าฝ่ามากวนกูอย่าใส่กูเว่าดูกูที่สวน ไป ก็จะไปนั่งถ่ากูอยู่พุ่นไปกูใส่บาตรซะก่อนไปไปนั่งถ่ากูอยู่พุ่น มึงได้ยินใส่โกนหูมึงบอกมึงได้ยินกูบอกบ่ บอกผัวจ้าไม่ได้บอกพระ
นึกว่าบอกคอย
เบาหวานที่แตกอยู่
เอามาเถอะกูขอเราสักแดงมึงคือมึงให้ยากแค่ตรงเนี่ยตอนนี้เขาพอเขาพอแดงมึงคือแดงมึงมักผักมึงมัก
นี่ เอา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  มึงจะได้สิมาหาว่ากูมาพามาเจ้าอยู่หาสิกาสิกินป่ามึงแล้ว กูจะได้มาโพดมาโพกกันเสีย
แหมมันนี่เตะพระซั่วผัวเหรอ
เจ๊ผัวเจ๊ผัว
เอาเขาใส่บาตรกูไปใส่บัดนี้ เขาเสียแล้ว เอา แม่งจะได้ไปเกี่ยงที่ลมอ้อมยุพุ่น
เออไม่ออก
เป็นหยัง
มีปั่นเดียวนั่นบ่
จะจะมาหาตีอยู่ตีกินแล้วศาสตร์เห็นก็เป็นนั่น บ้าจะไปบาทเดียวพวกเขานั่นน่ะ สูในพวกอะไรยังมาสูในพระยุติ เขาก็จะเป็นเงี้ยตายแม่มันสิ เขาเงี้ย
โอ้ยเข่ามุกดาหารมาเป็นตาแหย่ซะ
เขาน้ำ เขาน้ำท่วม กูจะปลาเขียงหรือปลาตรงวันนี้ ปลาแม่มันตรงๆนี่แหละ
ป่านโยนเข่าให้หมาวะ
หลวงพี่ใส่บาตรแล้วก็ขอพรแน่เพื่อได้บุญได้กุศล
ขอพร
จ้า ขอแน่ขออีเอา
เอา วัดนี้บ่ใส่พรมีแต่สีตานั่นล่ะ
ขอพรมาได้สิตา
มนปูมน
ขอบคุณค่ะ
เอา หัวอีโต่งนอนไป
ไม่ออก ยังผู้หนึ่ง ไปแล้ว
ประกอบแล้วตายแล้วยังลุกขึ้นมาอยู่ <laughs> ลุกขึ้นมาบ่ได้ซ้ำ เอามาใส่ไปอีปอบไปนั่งตึบมือไปยังอยู่หัน
เอาใส่แล้วเราบอก
ใส่แล้วแล้วมาหาใส่บาทได้ยังล่ะมาใส่บาทอ่ะ
ก็หลายอย่างอยู่
ป้าเต็มบุงเต็มตาโลด
แม่แล้ว
เออมียังก็ใส่ไปโลดพูดเต็มตาหมูกูกเท่าเกิดใส่บาทนั่นนะ
เอา ถอดไปถอดถอดเกือบ
เออนั่นแหละแต่ไปจะได้
ไม่
มึงมึงเห็นอย่างอีแก
ก็เฮ็ดตามมึงบอกถอดเกือบใส่บาท
มึงเข้าใจความหมายของกูบ่
เข้าใจกูถอดแล้วกำลังสิใส่มึงห้ามกูเฮ็ดหยัง
กูบอกไว้มึงถอดเกิบไว้มึงไม่อย่างอยู่ในตามึงเอาไปใส่บาตรในพระ
เอาบ่ได้เอาเกือบใส่
ปอ เอาอีปอบนี่จะได้มาปึกกูบาทอุปโลกกักเสวัสด
ว่าอยู่ เอาบ่ปองเขามึงเนาะตรง
ได้อย่างไรมาใส่บาตร
โอ้ยหลายอย่างอยู่ตอนแรกว่าสิเอากล้วยสุกมา มันหัดเหี่ยวคือหำพระโพด
อืม
ไม่ได้เอามาไปดูดวงจะได้เดินดีเลยจะได้จะสิขายของดีปูฤาษีบอกว่าบอกข้าวสุกใส่บาตรเด้อว่าซาน
ป้าดบอกว่า ได้มาแต่ใส่
ก็หมุยผลินนอ
อะบุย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 
สาธุเด้อเมื่อนี้ผู้ข่าบอกข้าวสุกมาใส่บาตรตามคำหมอดูทวง คอยเริ่มศพผู้ข่าขายดีขายดีคอยคนตายใช้ได้หลายเด้อสาธุ ข้าพเจ้าขอน้อมถวาย มะพร้าวสุกคาต้น แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ
ฝาบาทกูจนมาเบี้ยว
มารับแม่นเนี่ย
สูงค่าต้นกับสูงสูง
มึงจะได้มาแม่นกันตี โอ้ย
โอ้แซมสูตรบาทเก่าเนาะ
มาบุญผู้มโนล่มจะได้มวลอุบาทอุปโลก
เกี่ยบกูได้ล่างหน้าเจ้าของกัน
เอาอีปอบไปนางดอกไม้ห้างเนี่ยยังหันมาใส่บาตร
ใช่ไหมเจ๊
ไปออก
ค่ะ
เสียใจน้ำเด้อ
เป็นหยัง
เต็มแล้ว
โอ้ยเขาก็บ่มีบักพร้าวก็บ่มีดอก
เดี๋ยวเด้อไม่ออกจะฟ้าว โยมทางดงหลวงมา นี่หู้ใส่บ่เนาะบ่นี่ เมารถพอออกเลยข้าบอกพร้าว
นี่เกือบมันกูลงไปเนาะเนี่ย
ลงไปจะได้เขาไม่ได้เอื้อน
อีหยังก็บ่มีดอกขังเขาดอก
มีหยังสนะ
ไม่ใช่หัวใจดวงน้อยๆนี่ล่ะ
โอ้ย คือว่าสั้น
เจ้าของ
เดี๋ยว
เจ้าของ
โยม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 
หยัง
ไพ่มาหยังหัน
เอา
ไทยบ้านสิหูจัก
ไอ้เจ้าของตัวเอาให้เขาน่ะ ของฝากเนาะเจ้าของให้เขาได้สิบ่
เดี๋ยวบอกยังสั้นมึง
บวชจักมือได้โอ้ยอย่าเห็นคือมันบ่คือเป็นหยังขันได้พอ
เฮ้ย บวชมือเศร้านี่บวชมือเศร้านี่พระ อุ้ย
เนาะ
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้พระนี่พระนี่ฝาบาทโคงนะพระก็ได้นี่
มันติด ไอ้จะเป็นซาดิสเนาะ
อืม
เจ้าของ
ยังด
อีแกี อีแกเศร้า
ตี
เศร้า
ไม่ไป
เศร้าอีแก
หนาคุณหนาคุณคุณ
อีแกเศร้าเศร้าพระ
พาแม่มึงตีผัวกู
เอาจังได้วางสั่น
กูว่าอยู่คือเป็นหนาคุณคุณแท้คือคุณแท้ กูบอกให้นอนเฝ้าเขาอยู่นะ
กูขายหมดแล้ว
เอาป้ามึงขายเขากูตีขายเขากูตี อ้าวหากคุ้มตู้เย็นกูซักตากแดดไว้ย่างดีใส่น้ำยาพับผ้านุ่มไว้พร้อมหอมหินหินมึงเอามาห่มหาแม่มึงตี
กูหนาว
หนาวก็หอมหอม ฮะ ไม่หยังจุหัวนี่มันคือถุงน่องกูแท้
เฮ้เฮ้เฮ้
แม
เฮ่
ถุงน่องกูยี่หลีเอามาตัดเย็บหยัง เอ หนีไปหาอาบน้ำกุยคือแห้งนี่บักปอบ
เอา เอาแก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 
ไอ้หยัง
ผัวมึงตี
ถูกต้อง
เออมันคือมาสี่กูบัดนี้
เอาแน่ มึงเนี่ยเชิงหัวผีบา
เออแก
ไอ้หยัง
สิให้กูเฮ็ดจังไหน
ไปเชิงโลบออกเลย
ตีรบบอกบอก
ถูกต้องก้าวไปอีปลาบึกแม่น้ำโขง
เอามาอยู่ในนี่สุดผัวพี่บ้าผู้เดียวกันที่กูถามได้วันถอด
เอาอีห่ามึงผัวกูมันเป็นบ้า <laughs> มันเป็นบ้ามีแถมมันบวชจูงแม่มันจะโดดแล้วมันหันว่ามันเป็นพระบ่เศร้า มันสึกแต่โดดแล้วพระปลอมดอกอีห่ามึงมาแล้วมือนอนอยู่น้ำกันมันลากขากูมาทองกูสิละอาจมากูสิละอาจมา
โอ้ย มันก็ว่าคิดว่าอ่านแล้วนะอีปอบมึงเลยหึ
เออมีผู้เดียวเนี่ยว้ายตรง
แม่นยัง
อีห่ามึงปูฤาษีคือศักดิ์ศรีแท้
ศักดิ์สิทธิ์แนวใด
เพิ่นว่ากันโกบักพร้าวสุกใส่บาตรแล้วลงศพกูจะได้ขายดีได้ขายแล้ว
เอาจังได้วางสั้น
เด้ผัวมึงตายเลยเด้นี่
เอา แม่นี่ดีติแกก
เสกเบิงเลย
เอามาบอกไปตะกูดีใจแต่บัดนี้
มาหมาแล้ว
เดี๋ยวกูเช็คเบิ่งอากาศอีแกกว่าติงอีหลีมับหมาเลย
<laughs> อุดหนุนเลย
เอา มึงมีชนิดแบบไหนมึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้
เอามีโล่งไม่สักก็โล่งไม่อัด
ขอใบสักเลย
เอาโล่งเย็นน้ำบอ
เอาโยงเย็นพร้อม
เอาเย็นๆเนาะ
แมน
มันจะบ่เปียงไง
แมน
เดี๋ยวกันไม่ผู้บวชจูงไป
บ่
เอาไปยากเอาหัวกูบวชให้ก็ได้
เอาพวกมึงได้ติ
ภาษาบวชอันบัดนี้พ่วงหลีดเอ๋
จังไหน
มึงจะกูจัดเอาดอกไม้สดหรือว่าดอกไม้ปลอม
ขอดอกไม้สดสด
เอาน้ำบอกพร้าวล้างหนาน้ำบอก
แมนเอาพร้อม
เอาสดหรือบ่สด
มึงนี่ซื้อมาใส่ไผ่ร่องกันฮะมึงนี่ซื้อมาใส่ไผ่มึงนี่ซื้อมาใส่ไผ่
อย่าเป่า
เอาอีตอง
เป็นยัง
มึงคือบวชจูงผัวไว้แท้
กูไม่ได้บวชจูงผัวกูอีปอบ
มึงเป็นอย่าง
ผมกูรวย
ผมหลอกกูไปซื้อบอสแค่ของบ่อยสิได้ใส่มาใส่
นี่แหละต้นสาเหตุมันมึงเข้าใจบ่
ให้เขาตีเขากราบไปสู่เขาภาษาผัว
ใจเย็นๆพี่จะฝ่าหูว่ามคักปานนั้นบอกว่าหันบ่ได้ว่าสิซื้อมาใส่ผัวเด้
มึงนี่ซื้อมาใส่ไผ่กูกูได้กิน
สิซื้อมาถวายวัดพุ่นแหม่ จะจะมาตีลูกตีเมียกันตีไปตีมันขามันขายหุ่น
ผู้ใดล่ะขายอ่ะ
พุ่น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 อีสุลึงเหลียงพุ่นไป
พี่ขายลงแม่พี่พี่พี่
ขาย
พี่เอ้ยท่านว่าท่านพร้อมซื้อก็บ่มีปัญหาดอกแต่ว่าช่วงนี้มีให้เซาอยู่เซาบ่เซาใส่
ขายลองล่อ มึงไปซ่อม
เอาเซาไว้ใส่นี่แหละเนาะ
โอ้ยจะตกจะตกหลาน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 โอ้ยหนาวปานนี้ก็บ่ดึงกางเกงขึ้นไหนมาเด้อ
กูลืมแล้วกูบักปอบไปเจ้ามาตุโสอย่างกันนอนค่อยแข็งโกโดอยู่
หนาวปานนี้มันยังแข็งอยู่ติเดี๋ยวนี้
แข็งตัว
มันชื่อหยังล่ะหลานเจ้า
คือว่าบักบอย
ว่าแม่นเขาเจ้ามาฝากหลานเจ้าเจนเขากี้นั่นไหม
เขาจี้อ๋อขอบคุณนะคะ มีแข็งบ่ล่ะ
กะทิแข็งคือกันตัวกับบักกันหลานเจ้านั่นน่ะ เสียงปรบมือดังๆครับจึงแม่นดาวตลกหมอลำใจกระลอยคำคือวันนี้มอบความสุขความบันเทิงพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำคำบอกไหนกี่ยาท่าทางการแสดงในเหมาะสมกับเราเหมาะสมสิบนิ้วลูกหลานทีมงานหมอลำใจกระลอยกล่าวว่าท่านอภัยพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับมือนี้พี่น้องอยู่ตัวล่มหนาวอยู่น้ำกันจนหอดวินาทีสุดท้ายด้วยความรักด้วยความเมตตาจากพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำหมอลำใจเกินร้อยจึงหยัดมาได้เก้าปีเก้าฤดูกาลครับผมสร้างสรรค์ผลงานการแสดงเพื่อแฟนเพลงแฟนฟังบัดนี้นำพาพี่น้องแฟนเพลงไปพบกับศิลปินหัวหน้าผู้นำทีมงานนี่คือพระเอกหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าบอยศิริชัย